สวัสดีเจ้าค่ะชีวิตดีดี Kannika TV ก็มีเรื่องราวดีๆมานำเสนอ ให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมนะเจ้าค่ะ คือหลังจากพัก จะพักเวลาไหนก็ตามก็ เรียบร้อย ยำมะม่วง พอดีแบตมันหมด มีทั้งหมดสิบแถว แถวหนึ่งก็ประมาณ สามสิบเจ็ด สามสิบแปด ต้น ถ้าแถวแบบเล็กๆ อยู่ที่พื้นที่ยาวและสั้น ก็ประมาณ อืม ยี่สิบกว่าต้น ถ้าแถวเล็กหน่อยก็มีประมาณสิบกว่าต้น คนนี้ก็คือพนักงานชายมีอยู่คนเดียว เป็นทั้งท่านประธานและเป็นทั้ง ผู้จัดการ คือก่อนเที่ยงก็เอาเต็นท์มากางไงลมมันแรง เขากลัวเราหนาว กานิกาเวลาพักเที่ยงอ่ะ กานิกาไม่เคยนอน ไม่เคยนั่งพัก แค่พักแค่เออดื่มน้ำมั่ง ดื่มกาแฟมั่ง หรืออารมณ์ดีก็จิบของเราไปเรื่อยๆ แต่ไม่ใช่ทำงานจิบไปไม่ใช่อย่างนั้นนะ ก่อนทานข้าว แต่ทีเนี้ยเราไม่ได้นั่งพักอะไรลมมันแรง มันก็ไม่ได้แรงมากหรอก มันอยู่ช่วงปลายฤดูหนาว ทีนี้มันมีลมไง มัน มัน มันก็อากาศเย็นน่ะ สำหรับกานิกาหนาว ความหวังดีห่วงไง ทีนี้เราทำงานนะมันเกะกะใช่ไหม ตอนนี้ตัดเชือกเสร็จหมดแล้วก็สงสารแกเดี๋ยวขอโทษแกนั่นแหละ หวังดีไงเก็บไปเถอะ อันนั้น อันนั้นน่ะ ฟางเก่าแล้วเดี๋ยวก็ต้องเอาไปเผา เพราะว่าว่ามันเป็นลาไง เอามาห่อไม่ได้ มีทั้งหมดสิบแถว แต่ว่าแถวนึงอ่ะมันก็มีสามสิบเจ็ดต้น สามสิบแปด ถ้าแถวยาวนะ มันอยู่ที่เนื้อที่ และกานิกาก็เดินตัดเชือกไปก่อน จริงๆจะล้มกวางลงไปเลยก็ได้ที่ลมมันแรงมันปลิวไปโดน สวนข้างๆเขาหรือตรงถนนเราก็ต้องเก็บให้เกลี้ยง เพราะว่า มันเสียมารยาทแล้วมันไม่ดีสกปรก ถนนเนี่ยเห็นป่ะดูสิ มีไหมขยะเนี่ย ถ้ามีเขาเห็นเขาก็จะช่วยกันเก็บทิ้งไป เนี่ยเห็นไหมนี่ขนาดอยู่ในเขาในป่านะ แล้วเมื่อกี้ที่ห่อพลาสติกอะ ที่กันกระแทกอะที่มันเป็นกระดาษเอพลาสติกปอแปะปอแปะกานิกาก็เก็บใส่ถุง และเชือกก็ต้องเก็บใส่ถุง เดี๋ยวเวลาเราขับรถตัดหญ้ามันว่าพันพันกันเงี้ย ใต้รถตัดหญ้าใช่ป่ะ เดี๋ยวก็ เสร็จแล้วก็จะล้ม ฟาง เนี่ยแล้วเดี๋ยวก็มามัดแบบเนี้ย มัดเป็น หนักแล้วเนี่ยเห็นอย่างเงี้ย แล้วก็เอากองกองไว้แล้วเดี๋ยวก็เอาไปรวม รวมแล้วไว้ใช้ปีหน้าได้ แถวนี้ก็มีหก หกเจ็ดต้น ที่เสาเปล่านี่คือปลูกมันก็ไม่ใช่ว่าจะแข็งแรงไปหมด มันก็มีตายบ้างอะไรบ้างเนี้ย เป็นเชื้อโรคมั่ง แล้วเสร็จก็ต้องเอาไปไว้ท้ายสวน แล้วปีหน้าก็เอามาใช้ได้อีก ก็เอาผ้าคลุมอย่างดีอะ พลาสติก ผ้า ผ้าใบอะ ถ้าทำวันนี้ไม่เสร็จก็ทำพรุ่งนี้อีกวันครึ่งวัน แต่ว่ากรรณิกาจะล้มฟางแล้วก็จะห่อ เอ้ยไม่ใช่จะห่อ จะใช้เชือกมัด ต้อง ต้องทำให้เสร็จภายในวันนี้ สามร้อยกว่าต้น แต่มันไม่ได้รีบทำเสร็จตอนไหนก็ได้ เนี่ยน่าสงสารพนักงาน บริการดีมาก แต่สตังค์ทำไมไม่บริการแบบนี้ก็ไม่รู้ มีหมดอะแก๊สเกินสักกระเบือยันเรือรบ บริการดีดีสตังค์ไม่เห็นบริการแบบนี้เลย ใช่ไหม <laughs> ชีวิตดีดี ดีไปหมดเลยจริงๆ ถ้ากรรณิกาตัวคนเดียวปากเดียวท้องเดียวอ่ะ กรรณิกาไม่ลำบากถึงขนาดนี้หรอกเจ้าค่ะ เฮ้ยเหนื่อย เนี่ยเดี๋ยวเสร็จวางวิดีโอถ่ายคลิปเสร็จก็ลุย แล้วกรรณิกาทำงานนะ งานอิสระ แต่กรรณิกาก็จับเวลาว่าสวนหนึ่งทำงานทำงานมันมีหลายอย่างไง ทำงาน เอ่อ เช่นทายา เช่นตัดกิ่ง เช่นขน ขอนไม้ ขนกิ่งไม้ นี่ยังขนขอนไม้ที่มันยังหลงเหลืออยู่ที่มาตัดเพิ่มเติม และตามทางที่เห็นเนี่ย มันยังมีกิ่งไม้ที่หลงเหลืออยู่ที่ว่ามาแต่งกิ่งบนยอดมันอีกนะ ต้องไล่เก็บ คุณชายเจ็ดงอนงอนอยู่ในรถ แต่แกอารมณ์ดีใจเย็น เดี๋ยวแกก็หัวเราะฮิฮิ ให้ซาเจอร์ <laughs> แกบอกว่าเราน่ารำคาญรู้ไส้ อย่างเงี้ยเวลาคุยกันนะ เราบอกไปขวาแกจะไปซ้าย ถ้าเราบอกเดินหน้าแกจะถอยหลังเข้าใจไหม แต่แกเป็นคนใจเย็นมากเลยท่านประธานอ่ะ และแกชอบทำหน้าทำตาเวลาเราเวลาไอ้โมโหไม่โมโหหรอก งัดกันทุกวัน เหตุผลดีทั้งคู่ มันเลยงัดกันไง และแกก็ทำหน้าเหมือนมิสเตอร์บีนตลกอะไปละไปละไปละ โอ้โห เดี๋ยวก็มา คนแก่เนาะอยากให้เราเอาใจ แต่กานิกาเอาใจคนเก่งมากไม่ต้องกลัว แต่ไม่ชอบ แต่ไม่ปากหวานนะ แล้วก็ไม่ชอบคนปากหวานคนยอ เดี๋ยวก็มาวันมาไม่รู้กี่รอบ จริงๆก็ทำงานด้วยกันแหละ แต่แกต้องไปพ่นยาพวกไอ้ต้นไอ้เนี่ยอาทิตย์หนึ่งพ่นทีหนึ่งเสร็จแล้วใช่ไหมเดี๋ยวก็ต้องอีกอาทิตย์หนึ่งเว้นไปอีกอาทิตย์หนึ่งก็ต้องพ่นอีกรอบหนึ่งพ่นยาไม่ใช่เร่งให้ผลไม้โตหรืออะไรนะ พวกหนอนแมลงเพลี้ยอะไรแบบเนี้ย เออ ต้องทำอีกสองรอบแล้วก็ต้องดูว่า วันนั้นลมแรงไหม กานิกาเหี่ยวเลยนะ วันนั้นลมแรงไหมฝนตกไหม แล้วยามันจะไม่เกาะไง มันกระเด็นกระดอนไปที่อื่นถ้าฝนตกยามันก็โดนล้างไปใช่ไหม เนี่ยเดี๋ยวล้มเนี่ย เดี๋ยวกานิกาทำอะไรกานิกาชอบ งานอิสระก็จริงแต่ว่า ชอบดูเวลาไงไม่ใช่ดูเวลาทำงานไม่ดูเวลาดูซิว่าเราจะทำแถวนี้ ได้กี่ชั่วโมง สวนนี้เราทำอันเนี้ย ทำอะไรก็แล้วแต่แต่ละอย่างอะกานิกาจะรู้ไหมว่าสวนนี้จะทำเสร็จกี่วันทำยังไงอะไรยังไงใช่ป่ะเราทำสวนนะเนาะแต่กานิกาไม่เคยทำนะเพิ่งจะมาทำสิบกว่าปีที่ผ่านมาจากที่ล่อนเล่มาตอนนั้นอยู่ที่โตเกียวนะ เดี๋ยวก็ไล่เก็บ แล้วก็ มัดเชือก <sighs> เหมือนมีความสุขนะเนี่ยอยู่คนเดียวไม่ต้องทะเลาะกับใคร รบกันเนี่ย ท่านประธานทั้งวัน เราก็เอาใจเขามาใส่ใจเราแต่บางทีคนเรามันก็ต้อง มีอารมณ์เหมือนกันเนาะจะอารมณ์ดีทั้งวันไม่ได้หรอก แต่กานิกาไม่โกรธไม่โมโหคนแต่เป็นเป็นคนพูดเสียงดังเท่านั้นเอง อย่างคุณชายเขาก็ไม่โกรธเพราะรู้นิสัยกันแล้วถึงอยู่กันได้ ยำมะม่วงไปแล้วล่อเมื่อกี้แบตมันหมด เนี่ยเดี๋ยวก็ ล้มไอ้เนี่ย ล้มฟางล้มอะไร หิวอีกนะเนี่ยอยากทานมาก เนี่ยยำไปครึ่งลูกขนาดเปรี้ยวนะขนาดเปรี้ยวนะกานิกายังใส่ไอ้นี่เลยมะนาวครึ่งลูกอ่ะมะม่วงนี่เปรี้ยวมาก ลืมชื่อแล้วไม่รู้ชื่ออะไรไม่ได้ถามเขากันก็ไม่รู้หรอกว่าชื่ออะไร จะมะม่วงน้ำดอกไม้หรือเปล่าก็ไม่ทราบนะลูกมันเป็นอย่างเงี้ย เดี๋ยวต้องถามเขาก่อน มันมีหลายพันธุ์ด้วยเราไม่ได้อยู่เมืองไทยมานาน ถ้ามะม่วงสุกก็พอจะรู้ว่านี้มันดิบไงเราก็ไม่รู้ว่า อาจจะเป็นน้ำดอกไม้ก็ได้ ถ้ามะม่วงแรดอะดูรู้ โอ้สุดยอดอะเปรี้ยวอะ แต่การนิกาก็ต้องบีบมะนาวอีกครึ่งนึงครึ่งลูก วันหนึ่งไม่ทำอะไรอะมีแต่เรื่องกินกับเรื่องงาน บางทีหยุดงานก็ทะแลบเหมือนกันน่ะ นั่งพักสักสามนาทีห้านาทีแล้วแต่เราอะ เดี๋ยวก็วิ่งเก็บกิ่ง เอ้ยไม่ใช่เก็บกิ่งวิ่งเนี่ย เอาฟางล้มลงมาแล้วก็ห่อเชือกสามร้อยกว่าต้นอ่ะ เดี๋ยวปีนี้จะนับว่าสามร้อยเท่าไหร่ หรือใกล้ๆสามร้อยประมาณเนี้ย ขอตัวก่อนนะเจ้าค่ะ อย่าเพิ่งเบื่อ Kannika นะ เดี๋ยว Kannika วางไอ้นี่แล้วก็อดขำคุณชายไม่ได้ เดี๋ยวก็โผล่มาอีก ขนาดแกมีงานยุ่งแกก็โผล่มาโผล่มา เราทำงานมันเพลินก็ตกใจ ก็โวยวายไปทีก็วิ่งหายไปที เดี๋ยวก็มาอีก เมื่อกี้ไปประชุมเพิ่งกลับมา โอเคนะคะ สวัสดีเจ้าค่ะ ลงก่อนนะคะ